สวัสดีครับทุกคน ไลฟ์สด ให้ทุกคนมาดูครับ อยากให้มาสดๆเลย ที่มมสใหม่นะครับ อาคารพละศึกษาชมฟรีด้วยนะฮะ เป็นงานของดีอีสานครับ วันนี้เมื่อวานนี้ดูระเบียบวาทศิลป์นะครับ มือนี้เบิง ใจเกินร้อย มือนี้ใจเกินร้อยกับสาวหน่อยครับ ใจเกินร้อยเล่นก่อนนะฮะ4 โมงถึง6 โมง แล้วก็สาวน้อยน่าจะประมาณ1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ สาวหน่อยเล่น2 ชั่วโมงครึ่งเพราะใจเกินร้อยเล่นแค่2 ชั่วโมง เดี๋ยวใครอยากดูบรรยากาศ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เดี๋ยวผม อาจจะแถมฟรีใน EP ที่ 6 ที่เราจะไลฟ์วันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ในกลุ่มให้ดูวันนี้งานวันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ลงในกลุ่ม EP ที่ 6 ด้วย ฟังเพลงหรือยัง ฟังเพลงหรือยังครับชีเสิร์ฟ เป็นยังไงบ้าง แอนอรดีเสิร์ฟได้ถึงใจหรือเปล่าถูกใจไหมครับคอมเมนต์ มาได้นะครับ ไปเปิดฟังบ่อยๆ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ในช่องเพลงนะครับเยอะๆนะฮะคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ไปโหลด ตำปลาตำเมี่ยงไปโหลด ทัวร์ลงก็ได้เพราะว่าคันทัวร์ลงนี่มันสิติดมาแรงครับ <laughs> ไปทัวร์ลงอยู่ในอันนั้นไหนเนี่ย ไปทัวร์ลงอยู่ในช่องเพลงไหนเนี่ยพี่น้อง ถ้าทัวร์ลงปุ๊บนี่มันขึ้นมาแรงเร็วมากเลยนะ รับสมัครลูกทัวร์ทั้งหลาย ช่วงนี้ทัวร์นี่เป็นประโยชน์ คันสิทัวร์อีหลีก็ทัวร์ให้มันเกิดประโยชน์เด้อพี่น้องไปลงคักๆเลย สิไปว่าอิหยังก็ได้อยู่ในช่องเพลงเด้อครับไปคอมเมนต์เพลงชีเสิร์ฟนะ พี่น้องสารคามครับซอยกดแชร์กดไลค์เนี่ยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูหน้าเวทีนะครับชมฟรีด้วยเป็นงานของดีอีสานที่ไม่ต้องกังวลฝนตกเพราะแสดงอยู่ในอาคารพละศึกษาครับ พละศึกษามมสใหม่นะครับขามเรียงตรงขามตลาดเทศบาลขามเรียงนี่ครับ ชมฟรีเลยนะครับ4 โมงวันเริ่มขึ้นเวทีแล้วครับ4 โมงขึ้นเวที ตอนนี้สี่บ่ายสามแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งกำลังแต่งหน้าครับ วันนี้ก็ตัวเป็นเกลียวเลยครับ ตั้งแต่เช้าเพราะว่าเมื่อเช้านี้เสื้อว่าผมตื่นเต้น ทึ่งตื่นเต้นกับการปล่อยเพลงของแอนทึ่งตื่นเต้นกับต้องได้มาพบกับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ที่เราแยกย้ายกันไป ร่วมๆเกือบ2 เดือนนะครับกลับเข้ามาซ้อม นะครับก็ได้มา รายงานตัวมาปฐมนิเทศกันนะครับมาาม ก็เอาใจความสำคัญที่สิลงเรือน้ำกัน ตื่นแต่ตี 5มาก็มาออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่ง นะครับ สายปั่นสายปั่นแหม มาปั่นเพลงในแม่ปั่นเพลงแหมตอนนี้แหมอย่าปั่นให้แต่คนผิดกันหลายปั่นให้มันเกิดประโยชน์แน่นี่ย้ำสิคอนี่ ช่วงนี้คิดถึงสายปั่นมากเลย คิดถึงทัวร์มากเลยทัวร์ไปลงที่ช่อง YouTube หน่อยเพลงชีเสิร์ฟนะครับไปลงให้หน่อย เสียทัวร์ว่าจังไดบ่อยทัวร์ไปลงว่าจังไดก็ได้อยู่ในช่องเพลงของแอนอรดีเด้อวันนี้ปล่อยเพลงแอนชีเสิร์ฟ นะครับ ทัวร์พาทัวร์ไปลงให้แน่ มีกระดาษทิชชู่แห้งไหมครับ
อืม
มีไหม
มีอยู่ที่รถในนั้น
ทัวร์ไปลงให้แน่ชีเสิร์ฟเปิดวนไปฟังวนไปทั้งวันทั้งคืนนะครับวันขอ 2-3 วันเนี้ย เพื่อเพลงชีเสิร์ฟของแอนอรดีได้บอ ฟังหลายรอบมาฟังจนร้องได้เลยครับ รับรองว่าเพลงนี้ต้องได้ใช้งานเหมือนบังเอิญมันได้ เวลาไปงานเลี้ยงงานอะไรก็จะได้ร้องเพลง นี่ตัวเนาะ ก็สิได้มีเพลงไปร้องไปสนุกสนานไปจอยกัน ชีเสิร์ฟก็เป็นเพลงสนุกสนานนะครับเป็น feel สนุกสนุก เป็นอารมณ์เพลงก็สนุกเนื้อหาก็ ไม่ซีเรียสไม่ดราม่านะครับบ่เป็นเพลงรักเพลงอกหักเป็นเพลงเพื่อน นะฮะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีจอย ชีม้วนศาสตร์ เพื่อนสาว feel เพื่อนสาวอย่างประมาณนี้ฮะ ปั่นอยู่ค่ะเพราะชอบสนุกมากเลย production แบบจัดเต็มมากนะทุกคน นะครับ production สีภาพ การตัดต่อหรือศิลปินเยอะมากเลยอินฟลูเอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นทีม แตงโม นะครับ ประสานงานในเด้อล่ะ อันไปติดแล้วมันบอกขอบคุณผู้ใด อินฟูเยอะมากน้องหลินท่าคอนยางนะครับแล้วก็ ผู้ใดเนี่ยอีกล่ะ นะฮะ
แตงโม
แตงโมแล้วก็พี่ลูกตาลนะครับพี่ตาลแล้วก็พี่ อะไรอ่ะเมย่านะครับแล้วก็พี่อะไรอีกคนนึงอ่ะดังเหมือนกันมีแต่คนอินฟูดังๆเลย
ปิงลี่
ปิงลี่นะครับคือพี่ปิงลี่นี่แบบ เขาเรียก energy เยอะมากเลยทุกคน วันนั้นเหนื่อยนะไปถ่าย MV น่ะตื่นตั้งแต่เช้า6 โมง 7 โมงเราไปแต่งหน้า แล้วก็ถ่ายทั้งวันน่าจะถึงทุ่ม 2 ทุ่มนะครับตอนแรกว่าจะเลี้ยงขอบคุณเพราะว่าที่มาช่วยกันก็คือมีกลุ่มเพื่อนๆเนาะเพื่อนคุณโมโมนี่เป็นเพื่อนเพื่อนรักเป็นเมเซียวของคุณแอนอรดีนะครับเขาก็ support กันตลอดเขาก็เรียกเพื่อนๆเข้ามาซึ่งเป็นกลุ่ม แก๊งฮิวหวีครับเป็น influ ชื่อดัง นะฮะ influ ชื่อดังคุณก็เอาเพื่อนๆมาแบบไม่ได้คิดค่า เรี่ยวค่าแรงค่าตัวอะไรนะฮะก็มีค่าน้ำมันธรรมดาก็เลยว่าถ้าเสร็จแล้วแอนไปเลี้ยงพาเพื่อนๆไปเลี้ยงเด้ออยู่แถวรังสิตบ้านเราก็ได้เอาไปเอามามือนั้นทุกคน คือทุกคนสลบครับพอจะถ่าย MV จบคือไงไผ่ไงมันเลยก็เลยไม่ได้เลี้ยง นะครับ เบื้องหลังคือ เป๊ะมากครับผม ครับระบบหลังบ้านเราก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะฮะการออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือภาพโปสเตอร์อะไรพี่เจฝีมือพี่เจนะครับ แล้วก็ทีมถ่ายนะครับก็ถือว่าอันดับต้นๆของประเทศเลยนะทีม production นะครับ ชุดนะฮะเสิร์ฟโอ้ย นะครับปันปันปันไปปันชี่เสิร์ฟ แฟนคลับแอนนะครับแฟน ไม่ว่าจะเป็น บ้านแอนแฟนคลับหรือด้อมอย่างก่อนด้อมอรดีด้อมแอนอรดี แฟนคลับบ้านเอบีบ้านแฟนบอยสีชัยแฟนคลับใจเกินร้อยเช่นเดียวกันนะทุกบ้านทุกชมรมเลยโมซอยกันย่ามนี่กับสีซอยกันย่ามไหนล่ะ
ใช่ ไฟฟ้าเออ
มันทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยครับมันต้องขอแรงขอพลังจากทุกๆคน แล้วก็วันนี้นะครับผมมีคอนเสิร์ตของคุณแอนก็จะไปที่กรุงเทพนะฮะน่าจะเดินทาง ค่ำนี้นะครับมีคอนเสิร์ตกรุงเทพแต่ผมมาคอนเสิร์ตอยู่มมส.อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับอยู่สร้างดังนะครับงานท่านสุทินลุงสุทินนะครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเพิ่นจัดงานของดีอีสานอยู่มมส.นะครับก็จะนำ ทีมงานมามอบความสุข2ชั่วโมงครับ4โมงถึง6โมงเย็นวันนี้นะครับนี่กำลังจะเริ่ม1ชั่วโมงข้างหน้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับไม่ให้กำลังใจด้วยครับโดนเทือในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้คือ ถ้างานไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจริงๆมันต้องเป็นหยุดของพวกเราเพื่อที่จะฟอร์มวงใหญ่เนาะแต่ว่างานลักษณะนี้คืองานแบบคือสำคัญจริงๆถึงรับ นะครับ สำคัญอีหลีจังรับนะครับก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศหน้าเวทีนะแล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดครับเดี๋ยวผมไลฟ์แถมให้แล้วที่คนจะได้ดูเต็มๆก็คือวันที่12ในกลุ่มนะครับ EP ที่6 12 สิงหาคมวันแม่ก็มีน้องกีตาร์นิพาพรแกรมมี่โกนะครับที่จะมอบเสียงเพลงเพราะๆเพิ่น ดีนางหนีมืดเลยคนสารคามบ้านเฮานี่แหละ คือเสียงแม่อัจฉริยะอีหลี นะเป็นนักร้องแบบคือค่อนข้างที่จะครบ นะครับแต่ตอนนี้น้องกับพึ่งเขาวงการนะพี่น้องก็ต้องใช้เวลามาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวตนนะสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างฐาน สร้างความแข็งแรงให้กับชื่อเสียงนะครับผมก็มาเราก็จัดโชว์จัด production ใหญ่ๆให้น้องเลยส่งน้องกีตาร์นิพาพรทุกคนก็จะได้มาฟังเพลงเพราะๆของน้อง นะครับ ในวันที่12แต่ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์บรรยากาศงานวันนี้อยู่ในกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะครับแถมเข้าไปแต่เอาโทรศัพท์ไลฟ์เด้อพี่น้อง
มาลง มาลง
แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผม โทรศัพท์ลูกหลานสามีปั่นวนไปจ้าทั้งบ้านมีกี่เครื่องเอามาเรียงกัน ใครกำลังปั่นอยู่ถ่ายรูปมาอวดบอยหน่อยส่งมาที่
มาลง พี่บอกมาลง
เฟซส่วนตัวบอยศิริชัยนะครับ เอามาอวดหน่อยว่าปั่นให้หรือเปล่า ถามหาสายปั่นนี่เหมือนขึ้นหอดสายปั่น ขึ้นหอดรถทัวร์ เอาทัวร์ไปลงยอดวิวให้แอนอรดีแน่ชี้เสือ